พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ เหตุผลที่เราลุกเข้าครัวทำอาหารด้วยตัวเองนะครับ มีเป็นหลายร้อยพันเหตุผลครับ แต่ผมเชื่อว่าหนึ่งในเหตุผลหลักก็คือการได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ด้วยตัวของเราเองนะครับ เพราะว่าการทำอาหารครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของศาสตร์อย่างเดียวแน่นอน แต่เป็นเรื่องของศิลปะที่เข้ามาผสานด้วยกันนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจหลักพื้นฐานของการทำอาหาร เราก็จะสามารถใช้จินตนาการของตัวเอง เข้ามาดัดแปลงพัฒนาสูตรอาหารนั้นๆ ได้นะครับ และวันนี้นะครับผมขอใช้พื้นฐานในการทำอาหารไทยมาประยุกต์ ปรับเปลี่ยนรสปรับเปลี่ยนส่วนประกอบ หรือแม้กระทั่งวิธีทำให้เป็นอาหารไทยร่วมสมัยในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงครับ แป้งสีฟ้าอ่อนๆจากดอกอัญชันละเลงบางๆ ลงบนผ้าโทเรเนื้อแน่น เมื่อแป้งสุกก็จะถูกปาดทับลงบนตัวไส้กุ้งที่ถูกปรุงรสให้แตกต่างด้วยปาปริก้า เครื่องเทศสีแดงดุดัน กับเมนูข้าวเกรียบปากหม้อกุ้งทรงเครื่อง เรไรหรือรังไรโดยทั่วไปจะมีหลากสี แต่เรไรสูตรของผม แตกต่างด้วยส่วนประกอบของเนื้อฟักทองบดละเอียดทำให้แป้งมีสีเหลืองทองจากธรรมชาติ กับเมนูเรไรฟักทอง สองหนุ่มพลพรรคนักปรุง พอชและโจม จะมาร่วมปรุงเมนูของว่างกับแกล้มแบบไทยๆ ที่พัฒนาสูตรมาจากหลักสูตรอาหารของโรงเรียนแม่บ้านบุษราคัมกับเมนู มัจฉาบรรทมซอสผิวส้ม ไข่พะโล้นะครับเป็นอาหารที่มักมีอยู่ในสำรับอาหารไทยนะครับ วันนี้ผมจะขอเปลี่ยนแปลงรสชาติของไข่พะโล้จากการใช้เครื่องพะโล้มาเป็นรสชาติของขิง สมุนไพรที่รับประทานแล้วชื่นใจเหลือเกิน โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแบบนี้ครับ กับเมนูไข่ต้มขิงครับ และแน่นอนนะครับ หัวใจของเมนูนี้ก็คือเรื่องของน้ำซุปนั่นเอง เมนูนี้เราใช้น้ำซุปไก่ครับ และเพื่อความสะดวกประหยัดเวลาพลเลือกที่จะใช้ซุปไก่ก้อนครับ หลังจากที่น้ำเดือดดีแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็คนให้ซุปก้อนของเราละลายดีนะครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็จะมีซุปไก่สีเหลืองทองเอาไว้ปรุงอาหารแล้วครับ ละลายน้ำตาลปี๊บนะครับในหม้ออีก1ใบนะครับให้กลายเป็นคาราเมลครับด้วยการใช้วิธีนี้นะครับเราก็จะทำให้น้ำซุปของเรามีสีเข้ม โดยที่เราไม่ต้องพึ่งซีอิ๊วดำนะครับพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ เราจะต้องรวนเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนเราได้สีคาราเมลที่เข้มพอครับ พอได้สีที่เราชอบแล้วนะครับ ใส่ตามด้วยน้ำซุปลงไปเลยครับ การใส่น้ำซุปลงไปนะครับก็เป็นการหยุดความร้อนของคาราเมลนะครับไม่ให้คาราเมลของเราไหม้นั่นเองครับหลังจากนั้นก็ใส่โชยุตามลงไปครับคนให้น้ำตาลกับโชยุเข้ากันดีนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ไข่ต้มลงไปนะครับวางเบาๆนะครับแล้วก็รวนนะครับให้ผิวของไข่ต้มด้านนอกเนี่ยมีสีที่เข้มขึ้นครับพอสีเขาเข้มขึ้นแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะยกน้ำซุปที่เหลือทั้งหมดเนี่ยครับใส่ลงไปเลยครับตามด้วยพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือขิงหั่นแว่นนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เคี่ยวเขาต่อไปนะครับให้รสชาติซึมเข้าไปในเนื้อไข่ประมาณ15นาทีครับ พอไข่ของเราสีสวยดีนะครับก็ยกออกจากความร้อนครับสำหรับตัวไข่ต้มขิงถ้าคุณผู้ชมต้องการเก็บไว้รับประทานต้องพักให้เย็นก่อนที่จะนำไปเก็บในตู้เย็นนะครับเมื่อต้องการรับประทานก็นำออกมาอุ่นอีกทีหนึ่งครับเอาละครับและนี่ก็คือหน้าตาของไข่ต้มขิงครับ
พลพรรคนักปรุง
แป้งสีฟ้าจากน้ำดอกอัญชันถูกนำไปละเลงบางๆบนผ้าที่ขึงตึงอยู่บนปากหม้อใส่ไส้กุ้งและเห็ดหอมปรุงรสด้วยปาปริก้ากับเมนูข้าวเกรียบปากหม้อกุ้งทรงเครื่องและในการทำกุ้งทรงเครื่องนะครับผมใช้กระทะนอนสติ๊กครับต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยนะครับมีตัวที่กันลื่นเสริมถึง4ชั้นด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าทำให้อาหารเราไม่ติดกระทะแน่นอนแล้วก็ง่ายต่อการใช้และการทำความสะอาดครับพอกระทะร้อนดีนะครับผมก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปครับหลังจากนั้นนะครับเริ่มจากการใส่หอมลงไปก่อนเลยครับแล้วก็ใส่เห็ดตามผัดจนหอมของเราเริ่มใสนะครับแล้วก็สุกดีครับ พอหอมของเราเริ่มใสนะครับผมก็จะใส่เนื้อกุ้งบดลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยครับ น้ำตาลทราย แล้วก็ผัดให้กุ้งของเราสุกดีครับสำหรับตัวไส้กุ้งทรงเครื่องของผมนะครับผมเพิ่มเสน่ห์ด้วยเครื่องเทศสีแดงเข้มอย่างปาปริก้าครับเวลาที่เราซื้อพวกเครื่องเทศนะครับคุณผู้ชมต้องลองดูนะฮะอย่างปาปริก้าเนี่ยครับสีเขาควรจะแดงเข้มนะครับลักษณะนี้นะครับและเวลาที่เราขยี้นิดหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะครับใส่ปาปริก้านะครับประมาณครึ่งช้อนชาครับผัดให้เข้ากันนะครับแล้วก็แห้งดี เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็นำออกมาพักให้เย็นลง ระหว่างที่เราคอยพักไส้ให้เย็นนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งกันดีกว่าโดยทั่วไปนะครับแป้งของข้าวเกรียบปากหม้อจะใช้น้ำลอยดอกไม้ครับแต่สำหรับสูตรนี้ผมเลือกที่จะใช้แป้งสีฟ้าจากน้ำดอกอัญชันครับถ้าเราใช้ดอกอัญชันแห้งเราจะต้องใช้น้ำร้อนเพื่อดูดสีของดอกอัญชันออกมาก่อนหลังจากที่เราได้สีเข้มพอก็ใส่น้ำสะอาดลงไปเพิ่มแล้วก็กรองให้ได้ส่วนผสมของน้ำ200 มิลลิลิตรใส่แป้งข้าวเจ้าและแป้งมันสำปะหลังลงในชามผสมใส่น้ำดอกอัญชันลงไปแต่น้อยแค่พอให้แป้งสามารถจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็นวดประมาณ10 นาทีจนแป้งของเราเหนียวนุ่มก่อนที่จะใส่น้ำดอกอัญชันที่เหลือลงไปครับสำหรับหม้อที่เราจะใช้ละเลงแป้งนะครับเราสามารถใช้เป็นหม้อดินก็ได้นะครับหรือจะเป็นหม้ออลูมิเนียมลักษณะนี้นะครับที่สำคัญ เราจะต้องขึงผ้าโทเลนะครับขึงแน่นๆครับเอาหนังสติ๊กรัดไว้หลายๆเส้นก็ได้นะครับแล้วก็มีช่องให้ไอน้ำเขาสามารถลอดออกมาได้นอกจากนั้นเรายังต้องใส่น้ำลงไปในตัวหม้อด้วยนะครับซึ่งเราควรจะใส่น้ำให้สูงประมาณ 3/4 ของตัวหม้อครับ น้ำเดือดดีแล้วนะครับตัวแป้งของพลก็พร้อมแล้วเช่นกันนะครับตัวไส้ก็พร้อมแล้วเราจะใช้น้ำมันจากการเจียวกระเทียมนะครับเล็กน้อยครับทาลงบนถาดที่เราจะใส่ตัวข้าวเกรียบปากหม้อนะครับและสำหรับตัวแป้งนะครับก่อนที่เราจะละเลงลงไปนะครับเราจะต้องคนเสมอนะครับเพราะว่าไม่งั้นแป้งจะนอนก้นครับตักแป้งลงไป1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ละเลงให้เป็นกลมๆบางๆครับ ปิดตัวแป้งครับ พักไว้ประมาณ10วินาทีครับเวลาแป้งสุกขึ้นมานะครับก็จะพองตัวขึ้นมาครับใส่ไส้ลงตรงกลางครับแล้วก็ห่อแป้ง แล้วก็ปาดตัวแป้งครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็นำมาวางไว้บนใบตองที่เราทาน้ำมันไว้ครับ จัดลงจานให้สวยงามนะครับโรยด้วยกระเทียมเจียวครับรับประทานกับผักกาดหอมผักชีแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับและนี่ก็คือข้าวเกรียบปากหม้อกุ้งทรงเครื่องของพลครับ เรไรหรือรังไรขนมไทยรูปร่างปราณีตสวยงามที่คุณตาอาจจะมีหลากหลายสีนะครับมักมากับกลิ่นหอมของน้ำดอกไม้แต่เรไรสูตรของผมสีเหลืองทองด้วยส่วนผสมของฟักทองแถมเพิ่มถั่วทองคั่วโรยหน้าให้แตกต่างรังไรโรยด้วยแป้งเหมือนนกแกล้งทำรังร่วง โอ้อกนกทั้งปวงยังยินดีด้วยมีรัง และนี่คือเมนูเรไรฟักทอง แป้งเรไรโดยทั่วไปนะครับก็จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเจ้าครับผมแล้วก็แป้งเท้าเยมม่อมครับ แต่สำหรับแป้งเรไรสูตรนี้พิเศษกว่าเพราะเรามีส่วนประกอบของฟักทองนึ่งแล้วก็นำไปบดจนละเอียดนะครับผมก็จะใส่ลงไปด้วยกันเลยนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใส่กะทิลงไปก่อนนะครับ ใส่ลงไปยังไม่ต้องหมดนะครับแค่พอว่าเราลงไปนวดแล้วแป้งสามารถจับตัวกันเป็นก้อน ก็พอแล้วครับเราจะนวดแป้งเรื่อยๆนะครับไปในทิศทางเดียวกันให้แป้งเขานุ่มแล้วก็มีความเหนียวไม่ติดมือครับก็ประมาณ10นาทีครับผม ปกติแล้วในการกวนแป้งของเรไลนะครับเราจะใช้ กระทะทองเหลืองครับแต่ถ้าเผื่อไม่มีกระทะนอนสติ๊กใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่กะทิที่เหลือลงไปครับแล้วก็น้ำด้วยครับ แล้วก็นวดต่อนะครับให้ตัวแป้งเข้ากันดีครับหลังจากนั้นนะครับก็นำมาตั้งไฟครับเราจะกวนแป้งนะครับจนแป้งเหนียวขึ้นแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนหลุดออกจากข้างของกระทะนะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเอามานวดบนเขียงก่อนต่อก็ได้นะครับเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาปั้นเป็นแท่งๆนะฮะแล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นเท่าๆกันในการนวดตัวแป้งนะครับขอให้เราใช้แป้งมันสำปะหลังนะครับหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ นวลแต่น้อยนะครับพอว่าไม่ให้เขาติดมือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรานวลเขาเยอะเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่เรานำเขาไปนึ่งนะครับตัวแป้งของเขาจะยุบได้ง่ายครับ ตัดให้เป็นก้อนๆเท่าๆกันครับ ตอนนี้ผมเตรียมน้ำไว้ในลังถึงของเราแล้วนะครับส่วนตัวด้านบนนะครับที่เราจะใช้นึ่งขนมนะครับจะรองด้วยใบตองให้หันด้านที่เป็นนวลขึ้นนะครับฉีกให้เป็นรูเล็กน้อยเพื่อที่ว่าไอ้น้ำจะได้ลอดผ่านได้นะครับสำหรับตัวที่กดนะครับคุณผู้ชมจะใช้ แป้งนวลก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเผื่อไม่มั่นใจจะใส่เป็นน้ำมันก็ได้เช่นกันนะครับเสร็จปุ๊บเราก็วางเขาบนแท่นนะครับแล้วก็ค่อยๆกดออกเนี่ยครับเจ้าตัวเรไรก็ค่อยๆจะลอดออกมานะครับนี่นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ใช้เจ้าตัวพายของเราเนี่ยครับปาดข้างล่างเนี่ยครับแล้วก็ยกตัวขนมมาพักไว้ในลังถึงของเราครับทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ จัดเรียง ลงในลังถึงนะครับแล้วก็นำมาตั้งครับบนลังถึงที่น้ำเดือดดีแล้วนะครับผมเอาผ้าคลุมฝาไว้เล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ไอน้ำเนี่ยเขาหยดลงไปที่ตัวหน้าขนมของเรานำไปนึ่งเป็นเวลา4นาทีครับ พอตัวขนมสุกดีนะครับเขาจะมีลักษณะแป้งที่ใสขึ้นครับนำตัวขนมของเรานะครับออกมาพักข้างนอกให้เย็นลงครับขูดมะพร้าวทึนทึกเป็นเส้นๆนะครับโรยเกลือเล็กน้อยแล้วก็นำไปนึ่งประมาณ2นาทีครับจะทำให้มะพร้าวของเราไม่บูดง่ายครับหลังจากนั้นเราก็คั่วงาให้หอมดีบุเบาๆครับพักให้เขาเย็นลงแล้วก็นำไปผสมกับน้ำตาลและที่พิเศษสำหรับสูตรนี้นะครับผมจะโรยหน้าเรไรฟักทองของเราด้วยถั่วทองด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถั่วเขียวมีทั้งหมด2ประเภทครับประเภทแรกนะครับเป็นถั่วเขียวทั้งเม็ดที่ยังมีเปลือกสีเขียวหุ้มอยู่นะครับอีกแบบหนึ่งจะเป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับซึ่งแบบนี้แหละครับที่เราใช้ในการทำถั่วทองของเราครับ
แช่ถั่วเขียวเลาะเปลือกในน้ำประมาณ 30 นาทีนะครับ สะเด็ดน้ำ คั่วให้แห้งแล้วก็พักให้เย็นลงครับ
ส่วนน้ำกะทิที่มาใช้ราดหน้านะครับเราจะต้องไปทำให้เขาข้นขึ้นนิดนึงโดยเราใช้แป้งข้าวเจ้านะครับเราจะใส่กะทิเล็กน้อยลงไปในตัวแป้งก่อนนะครับแล้วก็คนให้เขาละลายก่อนครับแล้วจึงค่อยใส่ลงไปในหม้อครับ แล้วถึงค่อยใส่กะทิที่เหลือลงไปครับปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับคนให้เข้ากันดีครับ แล้วถึงค่อยนำไปตั้งไฟครับ เคี่ยวกะทิด้วยไฟต่ำๆนะครับพอเขาข้นก็ยกออกจากความร้อนได้แล้วครับเมื่อต้องการจะเสิร์ฟนะครับเราก็จะจัดขนมเรไรของเราลงบนมะพร้าวครับหลังจากนั้นก็ราดด้วยถั่วทองเล็กน้อยนะครับแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำตาลงาขาวแล้วก็กะทิข้นๆและนี่ก็คือเรไรฟักทองของผมครับ
พลพรรคนักปรุง
วันนี้ผมจะทำอาหารเมนูจานพาสต้าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกุ้งทอดกระเทียมนะครับแต่ผมจะใช้เนยในการปรุงซึ่งเมื่อถ้าเผื่อเราพูดถึงเนยนะครับหลายๆคนก็จะคิดถึงการปรุงอาหารเช้าหรือว่าของหวานนะครับแต่จริงๆแล้วเนยเนี่ยก็สามารถนำมาประกอบเป็นของคาวได้เช่นเดียวกันซึ่งจะทำให้รสชาติอร่อยแตกต่างกันไปและก็ได้รสชาติเข้มข้นของเนยด้วยนะครับและเมื่อพูดถึงอาหารจานพาสต้านะครับก็ต้องมีเส้นพาสต้าเป็นหลักแน่นอนวันนี้เส้นพาสต้าที่ผมใช้เป็นเส้นพาสต้าเบอร์2นะครับและเมื่อพูดถึงเส้นพาสต้าเองนะครับคุณผู้ชมเวลาซื้อจะต้องเลือกเส้นพาสต้าที่มีสีเหลืองทองนะครับนอกจากนั้นให้เราดูหลังซองนะครับว่าส่วนประกอบที่เขานำมาใช้ในการผลิตเนี่ยทำจากวัตถุดิบที่มีโปรตีนสูงๆเท่านั้นนอกจากนั้นนะครับเวลาที่เรานำมาลวกแล้วเส้นพาสต้าเมื่อสุกแล้วต้องมีเนื้อสัมผัสที่เรียกว่า al dente ครับเอาละครับลวกเส้นพาสต้านะครับ เช่นเดิมครับใส่เกลือเล็กน้อยลงในน้ำใส่เส้นนะครับลงไปในน้ำในระหว่างลวกเส้นนะครับผมผ่าครึ่งกุ้งแม่น้ำเตรียมไว้ใส่เนยลงในกระทะพอเนยของเราเริ่มละลายก็ลดความร้อนครับใส่กระเทียมสับลงไปครับแล้วเราก็ปรุงแต่งเพิ่มรสเค็มด้วยเกลือครับใช้ความร้อนต่ำๆให้เนยหอมอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของกระเทียมครับหลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไป พอกุ้งสุกดีก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ที่สุกแล้วลงไปเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานครับ เอาละครับและนี่ก็คือสปาเกตตี้กุ้งเนยกระเทียมครับ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับอาหารหลายๆจานดูน่ารับประทานขึ้นเพราะศิลปะที่เราใส่ลงไปบนจานอาหารครับวันนี้นะครับผมจะมาทำกุหลาบสีแสดซึ่งทำจากผิวของมะเขือเทศสีแดงนี่เองครับเลือกมะเขือเทศลูกแดงๆที่ไม่ช้ำล้างและก็ทำความสะอาดให้ดีเช็ดให้แห้งครับใช้มีดเฉือนที่ตรงขั้วระวังนะครับอย่าให้เขาขาดแล้วก็ค่อยๆเฉือนเปลือกรอบๆลูกมะเขือให้เป็นเส้นยาวติดกันโดยให้มีความกว้างประมาณ1 เซนติเมตรม้วนจากด้านนอกเข้าด้านในให้ส่วนของขั้วมาเป็นส่วนของโคนดอก เสร็จแล้วนะครับเมื่อหงายขึ้น เราก็จะได้กุหลาบสีแสดสวยงามเอาไว้แต่งหน้าตาจานอาหารครับ
พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับ
แหมครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทั้งเชฟพอชแล้วก็เชฟโจมมาทำอาหารร่วมกันแล้วก็ร่วมกับพลด้วยนะครับอาหารร่วมสมัยที่วันนี้ทั้งสองคนนำมาฝากก็คือเมนู
มัจฉาบรรทมซอสผิวส้มครับ
ครับผมตัวนี้ได้ไอเดียอะไรมาจากไหนบ้างครับ
ประยุกต์สูตรมาจากสูตรของโรงเรียนแม่บ้านบุษราคัมนะครับ
ครับครับ
ซึ่งสูตรนี้เราจะเสิร์ฟกับซอสผิวส้มครับ
ซึ่งซอสผิวส้มนะครับผมก็ได้นำสูตรมาจากหนังสือของอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์ส่วนผสมหลักคือทำมาจากแยมผิวส้มครับ
อ่ะเราจะเริ่มทำส่วนไหนกันก่อนครับ
ก็เป็นตัวซอสผิวส้มเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาเคี่ยวแล้วก็พักให้เย็นครับ
ครับ โอเคอ่ะ
เราก็จะมีส่วนผสมนะครับมีรากผักชีพริกชี้ฟ้ากระเทียมนะครับ3อย่างเนี่ยเราจะมาโขลกให้เขาละเอียดนะครับแล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูแล้วก็แยมผิวส้มนะครับ
มาดูที่แยมผิวส้มกันดีกว่าต้องบอกว่าแยมผิวส้มที่พลใช้คุณผู้ชมลองมองทะลุเข้าไปในขวดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าผิวส้มเยอะมากๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเอามาทานกับขนมนะครับหรือว่าจะเอามาปรุงเป็นเหมือนในวันนี้เป็นตัวซอสนะครับเราก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงเจ้าตัวผิวส้มที่มีอยู่เยอะมากเหลือเกินครับ
พอยังครับโจม
ละเอียดพอแล้วครับน้ำส้มสายชูนะครับ ส่วนผสมที่เราโขลกไว้นะครับแยมผิวส้มนะครับสัดส่วนเนี่ยใกล้เคียงกับตัวน้ำส้มสายชูเลยนะครับเคี่ยวให้เขาจนมี texture ที่ข้นขึ้นเลยนะครับ
ระหว่างที่เรารอให้เจ้าตัวซอสเรางวดดีเรามาทำตัวมัจฉาบรรทมกันนะครับ นะฮะเริ่มจากบดข้าวสวยก่อนนิดนึง แล้วก็เนื้อปลากายครับใส่ตามลงไป
ในตัวน้ำจิ้มนะครับ
โอเคครับ
เรามีเกลือด้วยนะครับ
พอปลากายกับข้าวครับเริ่มเหนียวดีนะฮะแล้วก็ปรุงรสครับด้วยกระเทียมนะครับ แล้วก็ เกลือครับแล้วก็พริกไทยขาวป่นครับ หลังจากนั้นเราก็นวดให้เข้ากันอีกทีนะครับขั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ แต่เราก็จะใส่เฉพาะไข่แดงครับรบกวนพี่พล แยกไข่แดงไข่ขาวให้นิดนึงนะครับ
ไข่ขาวนี่เก็บไว้ไหมครับ
เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะเอาไปชุบทอดครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ใส่แป้งข้าวโพดนะครับตามลงไปแล้วก็ใส่มะนาวครับ
ตอนนี้นะครับตัวซอสของผมก็ข้นดีแล้วนะครับผม
เนื้อปลาของเราก็เหนียวดีแล้วนะครับในอดีตนะครับเขาจะนำไปใส่พิมพ์รูปตัวปลาใช่ไหมครับแต่วันนี้เราไม่มีครับเราใช้เป็นพิมพ์รูปอื่นก็ได้ครับเสร็จแล้วนำไปนึ่ง สำหรับขนาดนี้นึ่ง 10-12 นาทีก็ได้แล้วครับ
10 นาทีแล้วครับ
เดี๋ยวดูกันครับสุกยังสุกแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรานำออกจากพิมพ์นะครับแล้วก็พักให้เย็นแล้วเรานำไปทอดกันครับ
เอาละครับเย็นดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดครับซึ่งถ้าเผื่อพูดถึงเรื่องการชุบเกล็ดขนมปังทอดแน่นอนครับต้องเป็นเกล็ดขนมปังที่มีคุณภาพอันนี้ที่พลใช้นะครับเป็นแบบกรอบพิเศษครับ
พี่พลครับไข่ขาวที่เราเหลือเมื่อกี้นี้
ครับ
ก็เอาไปตีนิดนึงนะครับเพื่อเอามาชุบทอด
อืม ก็คือเราชุบแต่ไข่ขาวก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ครับครับ ในระหว่างที่เชฟพอชนะครับกำลังคลุกเกล็ดขนมปังนะครับเดี๋ยวเราสามารถอุ่นเจ้าตัวน้ำมันที่เราจะใช้ทอดได้เลยนะครับและเคล็ดลับของพลในการทอดให้กรอบนานไม่อมน้ำมันและดีต่อสุขภาพนะครับต้องน้ำมันรำข้าวเท่านั้นเลยครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาทนความร้อนได้สูงจึงเหมาะกับเมนูมัจฉาบรรทมของเรานะครับเดี๋ยวพลจะให้โจมช่วยใส่น้ำมันลงในกระทะไว้เลยนะครับ
ได้ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรานำไปทอดเลยครับ โจมทอดเลยครับ
อันนี้ก็
โอ้โห จะเห็นเลยนะครับว่าหลังจากที่ทอดแล้วเกล็ดขนมปังของเราฟูน่ารับประทานมากๆเลยครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้อาหารทุกเมนูน่ารับประทานมากขึ้นแถมยังเพิ่มสารอาหารและวิตามินให้ด้วยนะครับ
ก็สะเด็ดน้ำมันดีแล้วนะครับแล้วก็มาเรียงจัดใส่จานกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับมัจฉาบรรทม
กับซอสผิวส้มครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
เรื่องของการทำอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิมแบบสมัยใหม่แบบร่วมสมัยความสนุกเริ่มขึ้นเมื่อตอนที่เราลงมือทำครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพลพอชและก็โจมลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ